สวัสดีค่ะ พบกันกับน้องลูน่าขี้อ้อนนะคะ ขี้อ้อนไหมคะ ทำไมชอบร้องล่ะคะ ร้องแอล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 ทำไมคะ ต้องการอะไรจากสังคมคะ หนูจะร้องแอลแอลทำไมคะ คิดถึงหรือเปล่า มีใครคิดถึงลูน่าหรือเปล่า ทำไมเล็บเท้ายาวจัง <laughs> ทำไมหนูไม่โตเลยอะลูก หนูตัวเล็กเท่าเดิม ตัวเท่า iPad แม่เนี่ย ตัวน้อยอ่ะ เนี่ย ตัวน้อยนิดเดียวเอง ทำไมบ้านแม่รกจังเลยครับ ดูสิ โอ้ย หาวหาว เอาละเอาละเอาละ ไปนอนที่นอนแม่ละ ดูดูดู ไปนอนที่นอนแม่คือเขาชอบมุดกระเป๋าปาปาภาถึงเปิดไว้งั้นน่ะ นั่นคือเขานะ <laughs> เข้าไปนอนในกระเป๋า ชอบ แล้วก็ชอบเล่นลิงนะข้างๆกระเป๋าน่ะ มุดเข้าไป มุดเข้าไป มุดเข้าไปเลยนะคะ น่ารักจังเลยนะคะ ไหนไหมไหมจะจับให้ลิงมันดิ้นให้ได้ ลิงมันอยู่เฉยๆแต่ก็อยากให้มันดิ้น ดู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  ขยับนิดนึงลิงก็ดิ้นเห็นไหมบ้าง <laughs> อยากให้เห็นอยากให้เห็น โอ้ โอ้ทำไมลิงลิงดิ้นอย่างนั้นนะคะ ลิงลิงทำไมดิ้นนะคะ เอาเอาเอา เอา สวัสดีค่ะน้องลิง นี่น้องลิงสอง ลิงดำกับลิงแดง เอาหาวหาวหาว ลิงดำกับลิงแดงนะคะ จะหลับก็จะหลับ จะเล่นก็จะเล่น ทำไมอะลูก อุ้ยดูดำสนิทเลยทุกคน ดำดีเนาะ ดำดีสีไม่ตกขาวสกปรกคบไม่ได้ ว่าใครเหรอคะแม่ เอ้ยน่ารักจังเลย เดี๋ยวคอยดูนะเขาหลับแล้วเดี๋ยวเขาจะหิว หิวไหม เอ๊ะ เมียวเมียวนอนเข้าไปในกระเป๋าแม่เลยดูสิ เดี๋ยวร้องอีกแล้ว ร้องอะไรคะ <laughs> หนูจะเอาอะไรอ่ะ อะอยากนอนในตัก อยากนอนในตักใช่ไหม อยากนอนในตักแม่ ออกมา ทำไมอ่ะ อะ ในนี้มันไม่อุ่นเหรอ อยากจะให้แม่จับเหรอ หืมไหนแม่จะจับ อืม อ้อนจังเลย ร้องอุอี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  เอากัด กัดอีกแล้ว ทำไมกัดอ่ะ จะเอาอะไรคะ ฮะ คนเก่งจะเอาอะไรคะ ฮะ เอาอะไรคะเนี่ย เอานอนลงไปเลย เอาแม่ตัดคลิปอยู่ ทำไมกวนล่ะ น่าทำไมมากวนล่ะคะ ร้องจะเอาอะไร หืม ไม่กัดหรอก ไม่กัดหรอก แม่เอาขี้ตาออกให้เนี่ย เห็นไหม เอาแม่เกาคางให้ เอากัดทำไม ดูขี้ตาเปื้อนแก้มแล้ว ไม่เอานะ ดูดูดูทุกคนดูจะเล่นน่ะ น่าจะไปหาไอ้นั้นเนาะไม้อันนั้นน่ะ ไม้ตกแมวอ่ะเออ น่าจะชอบนะเนี่ยชอบไหม ชอบไหมไม้ตกแมวฮะลูน่า เอาพี่ตาออกให้ก่อน นี่ ติดข้างๆแก้มเอาออกออก เหมือนจะเล่นด้วยเลยนะทุกคนไม่ได้เล่นด้วยจะหน่อย อย่านะแม่ตัดคลิปอยู่นะอย่าทำลายคลิปแม่นะ ได้กลิ่นอะไรอ่ะได้กลิ่นอะไรหอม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  หอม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  กวนค่ะเดี๋ยวนี้ลูน่ากวนเก่งค่ะ นั่นนั่นนั่นใครมาใครมาใครมาจะไปเล่นกับเขาแล้ว ไม่มีพี่อยู่สิเหงาสิ เหงาสิพี่เขาไปนอนกันหมดนะเวลานี้อ่ะแก้วพี่เกดนะวางไปทั่วๆเลยทุกคนดู จะมีแก้วอยู่ทุกที่ค่ะ ลูน่ากินน้ำปะไม่เอาน้ำไม่กิน อ่ะ กินน้ำพี่เกดเลย พี่เกดจะได้อ่ะกินเลย เอางงงงงงพี่เกดจะได้มากินต่อแล้วก็กินน้ำลายลูน่าเออเห็นป่ะ แกล้งน้องหรือแกล้งลูกกินเข้าไปเลย เอามือล้วงเข้าไปเออเอามือล้วงเอามือล้วงเอากินได้ไหม ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมเอา แบบรัก เอ้ยทำไมน่ารักอะลูกเออทำไมทำไมหนูถึงทำแบบนั้นน่ะเอาเห็นไหมล่ะอะซิลเลยอะซิล โอ้ยเอาข้องใจ เอาหน้าจุ่มลงไปขนาดนั้นได้ไงอะน้ำมันใส น้ำมันใสเหรออาจจะจับแมลงวันต่อแล้วทุกคน ไปละถ่ายให้ดูความน่ารักนิดหน่อยนะคะจุ๊บจุ๊บก่อน จุ๊บจุ๊บ เอ๊ะน่ารัก
言葉にすれば消えちゃう関係なら言葉を消せばいいんやって。